มุกตะวันตกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทอันเป็นที่ประดิษฐานพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีผู้มีคุณูปการเป็นล้นพ้นต่อพระบรมวงศานุวงศ์และพระสกนิกรชาวไทยเพื่อน้อมถวายราชสการะและเทิดพระเกียรติแห่งพระองค์ท่านพระบรมกูฎจึงได้รับการประดิษฐานท่ามวางพระอิสริยยศอย่างสมพระเกียรติยิ่ง ที่หน้าพระแท่นทองสายตั้งมาหมู่ปิดทองสองหมู่หมู่ข้างขวานั้นทอดเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทยและต่างประเทศพร้อมฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพัรณนีหมู่ข้างซ้ายทอดเครื่องราชอิสรยยศราชูประโภคสำหรับตําแหน่งสมเด็จพ,พระอัครมหีสี ด้านใต้ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีซึ่งถ่ายจำลองจากพระรูปเขียนสีน้ำมันฝีมือช่างเขียนชาวอิตาลีที่ประดิษฐานอยู่ที่มุกกระสันด้านตะวันตกพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเหนือกรอบพระฉายาลักษณ์มีพระนามาพิทยย่อรอพอสีชมพู ตามวันพระราชสมภพอยู่ภายใต้พระมหาชดากรอบพระฉายาลักษณ์ประกอบตกแต่งด้วยดอกไม้สดด้านหน้าที่ประดิษฐานพระบรมโกศกั้นราชวัตทางมุมข้างเหนือและข้างใต้ทัดเข้ามาวางฐานปิดทองประดับกระจกสำหรับตั้งพุ่มตาดเงินและตาดทองสองพุ่มตรงกลางระหว่างราชวัตทอดเครื่องราชสการะทองคำลงยา พร้อมพระแท่นทรงกราบสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่หนึ่งสำหรับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอีกที่หนึ่งพร้อมด้วยเครื่องทองน้อยตรงกลางล่างเครื่องราชสักการะทั้งสองที่ตั้งโต๊ะทองทอดเครื่องทองน้อยสำหรับพระบรมศพทรงธรมถัดมามีเครื่องทองน้อยพร้อมพระแท่นทรงกราบทอดไว้อีกพานหนึ่งสำหรับพระบรมวงศ์ผู้ใหญ่ทรงจุด เมื่อเสด็จมาถวายสการะพระบรมศพที่หน้าพระแท่นประดิษฐานพระบรมโกศตั้งขาหยัง่งวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศ์สี่มุมที่ประดิษฐานพระบรมโกศ รมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้จัดทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ยืนยามถวายพระเกียรติยศมุมละหนึ่งนาย คงพระมิ่งพระขวัญพระไทยไว้ศักดิ์สิทธิ์วังสุขุไทยเทวีสีบรรสารสักด์ขับไม้มโหรีราตรีประดับดาวคราวเดือนเพ็ง